ตอนนี้ จะให้มาทำการเจรจาในประเทศไทยนะโดยใช้อันวาอิบราฮิมนะซึ่งทราบว่าก็มีการสนับสนุน ผ่านพรรคการเมืองของเขานะครับเป็นเครื่องมือสำคัญบอกโอ้ฉันเนี่ยเจรจาอาเซียนได้ทุกอย่างจบ ยืนยันเลยหุ้นส่วนคอยดูนะงานนี้ไม่จบและจะบานปลายมากกว่าเดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตร ทักษิณปรากฏว่านะฮะเดินทางมาสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นทักษิณก็ประกาศ บอกว่าจะมีการประชุมอาเซียนที่ประเทศไทยโดยอันวาอิบราฮิมนะครับก็จะเดินทางมายังประเทศไทยในฐานะ ประธานอาเซียนที่สำคัญก็คือว่าจะเชิญพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เข้ามาทำการประชุมด้วย
เรื่องของ PM 2.5 เรื่องความ ไม่สะอาดเท่าที่ควร เรื่องของเพื่อนบ้าน ซึ่งมีผล จากข้างเคียงจากการสู้รบของเพื่อนบ้านทำให้เพื่อนบ้านไม่ได้จัดการตัวเองเท่าที่ควร ก็ต้องคุยกัน ก็ทาง พม่ากับเราต้องคุยกันมากขึ้น เพื่อให้ หนึ่งเราไม่ต้องรับผลจาก ยาเสพติดบ้าง คอลเซ็นเตอร์บ้าง PM 2.5 บ้าง แล้วก็สารหนูที่ว่าพูดอย่างนี้ก็ต้องคุยกันหมด
หลายหลายอำเภอที่เชียงใหม่โซนที่ติดกับทางพม่าค่ะชายแดนเนี่ยตอนนี้เห็นว่าน้ำเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเยอะเลยต้องลงมาดูอะไรเข้มงวด
ตอนนี้ก็ทางปลัดของกระทรวงทรัพย์ซึ่งเป็นคนเชียงใหม่ ก็ให้เขาช่วยดูถ้าอะไรที่มาอยู่ในความรับรู้ของรัฐบาลแล้วเนี่ยรัฐบาลจะเข้าไป ช่วยแก้ปัญหา
ถ้าใครติดตามการให้สัมภาษณ์ ของคุณทักษิณที่เชียงใหม่ในช่วงสงกรานต์นี้ เราก็จะเห็น ภาพ การเป็นนายกตัวจริงของนายทักษิณเนี่ยชัดขึ้นเรื่อยๆหนึ่งเห็นจาก สื่อมวลชนติดตาม คุณทักษิณมากกว่านายกอุ๊งอิ๊ง โฟกัสไปที่คุณทักษิณ สัมภาษณ์คุณทักษิณให้ความสำคัญกับคุณทักษิณ สอง คุณทักษิณพูดอะไรเป็นประเด็นข่าว นั่นคือพูดแทนรัฐบาล การแสดงวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณก็คือ ทิศทางและแนวทางการทำงานการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้ 3. พรรคร่วมรัฐบาลฟังแต่คุณทักษิณไม่ได้ฟังนายกอุ๊งอิ๊งหรอก คุณทักษิณสั่งอะไรพรรคร่วมรัฐบาล ก็ทำตาม 4. คุณทักษิณ อยู่ในฐานะตัวแทนของรัฐไทย ต้อนรับนายกอินเดียนาเรนโมดี ล่าสุดก็บอกว่าได้คุยกับมินอองไลน์แล้ว 5. คุณทักษิณก็บอกว่า เรื่องกำแพงภาษี ก็ได้คุยกับคนรอบข้างของโดนัลด์ทรัมป์แล้ว 6คุณทักษิณก็บอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะไป พบ โดนัลด์ทรัมป์เอง แล้วก็7เห็นจากการที่ นายก มาเลเซีย ยกหูโฟนคอลกับผู้นำประเทศต่างๆแต่ว่าไม่มีภาพ ของนายกอุ๊งอิ๊ง ซึ่งเข้าใจว่าก็คงคุยกับ คุณทักษิณแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น ตัวแทนรัฐไทย หรือนายกตัวจริงคือคุณทักษิณนะ ตอนนี้ก็บริหารประเทศเบ็ดเสร็จอยู่คนเดียว ยกหูไปคุยคนนั้นคนนี้ยกหูไปเจรจาความเมือง สารพัด นายกอุ๊งอิ๊งก็เป็นแค่นายกนอมินีนายกขุนเชิด ขอให้คนไทยทำใจ ว่าประเทศนี้ตอนนี้ บริหารประเทศโดยคุณทักษิณครับ
นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมนะครับแห่งมาเลเซียเดินทางมาเยือนในประเทศไทยสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับและมีการพบปะหารือกันระหว่างพลเอกอาวุโสมินอองไลน์นะครับผู้นำทหารพม่าที่กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อผลักดันข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกองทัพกับฝ่ายกบฏ ที่อยู่ระหว่าง มีการส่ง กำลังด้านการช่วยเหลือด้าน มนุษยธรรมนะครับต่อผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศพม่า ในฐานะประธานอาเซียนนะครับอันวาระบุกำหนดจะหารือกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 17 เมษายน จะเน้นเรื่องของ มนุษยธรรมเป็นหลักนะครับเนื่องจากเวลานี้อาเซียนยังคงไม่ได้มีการติดต่อความสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารพม่าอย่างเป็นทางการ นะครับพม่าเผชิญกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อปลายเดือนที่แล้ว ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคนนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆพังทลายเสียหายไปมากพม่าเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา เมื่อกองทัพ โค่นล้มรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งจนนำไปสู่สงครามการเมืองนะครับรัฐบาลทหารและกลุ่มกบฏต่างๆได้หยุดยิงเพื่อเปิดทางการช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมแก่ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวทว่ายังมีการกล่าวหาซึ่งกันและกัน ว่าละเมิด เงื่อนไขหยุดยิงอย่างเนืองๆอาเซียนเรียกร้องให้พม่าต้องปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อนะครับเพื่อยุติการสู้รบและยังคงไม่อนุญาตให้คณะผู้นำฐานพม่าเข้าร่วมประชุมกลุ่มจนกว่าจะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องเหล่านี้ อันวาอิบราฮิมนะครับก็มีการยืนยันว่ารัฐบาลมาเลเซียยังคงส่งมอบความช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนแก่พม่าผ่านทางโรงพยาบาลสนาม ซึ่งกองทัพของมาเลเซียได้เข้าไปช่วยในการจัดตั้งให้ขณะที่ พลเอกอาวุโส มินอองไลน์นะครับได้เดินทางเข้าประชุมนะครับ สุดยอดอาเซียนที่กรุงเทพมหานครในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นการเยือน ต่างประเทศที่ไม่ค่อยจะบ่อยนักของผู้นำทหารพม่าที่โดนนานาชาติคว่ำบาตรตั้งแต่รัฐประหารปี 2021 เป็นต้นมาซึ่งคราวนี้ทักษิณบอกว่า จะดำเนินการเจรจาเอง ก็สิ่งที่ทักษิณทำ นะครับ ที่ผ่านมาพม่าเนี่ยเขาไม่พอใจประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นของทักษิณไปเรียกชนกลุ่มน้อยนะครับชนกลุ่มน้อยที่ว่า นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดเป็นโรงงานผู้ผลิตยาเสพติดรายใหญ่ของโลกเลยนะครับ เข้ามาพบที่บ้าน นะครับซึ่งประเด็นที่สำคัญคือพม่าไม่พอใจ ตอนนี้ทักษิณก็บอกในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียน ก็จะให้นะฮะพม่ามาคุยกับอันวาอิบราฮิมใช้อันวาอิบราฮิมเป็นสะพาน นะครับและทักษิณจะเข้าไปทำการเจรจาในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆเลย คือในพม่าเนี่ยผมจะเรียนให้ทราบว่ามันสู้รบกัน กลุ่มชนกลุ่มน้อยมัน เป็นนักค้ายาเสพติดฮะ เป็นส่วนสำคัญเลย นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค้ายาเสพติดทำสิ่งผิดกฎหมายแล้วเอาเงินเหล่านี้มาซื้ออาวุธจากฝรั่งบ้างจากฝั่งจีนบ้าง นะครับแล้วก็รบกับรัฐบาลทหารของพม่า ตอนนี้ อันวาอิบราฮิมนะฮะก็จะบอกว่าให้ มาเลเซียนะเป็นตัวกลางในการประสาน ให้พม่านั้นทำการ หยุดยิงสงบจะแก้ไขปัญหาได้ทักษิณก็บอกโอ้โหฉันจะแก้ไขปัญหาทักษิณพูดแบบนี้ตั้งแต่ปี 2557 ข้ามปี สงกรานต์ก่อนสงกรานต์อีกนะฮะข้ามมาจนถึงขณะนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็มีรายงานว่ามีการให้ชนกลุ่มน้อย เดินทางมาเจอทักษิณที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะมาเจอที่บ้าน แต่การเจรจาดังกล่าวจนถึงขณะนี้ก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จ นะครับในการหยุดยิงทั้งสองฝ่ายก็ประกาศหยุดยิงเป็นการชั่วคราวอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวในประเทศพม่าซึ่งเขาตกลงกันเองเรียบร้อย ตอนนี้ จะให้มาทำการเจรจาในประเทศไทยนะฮะโดยใช้อันวาอิบราฮิมนะซึ่งทราบว่าก็มีการสนับสนุน ผ่านพรรคการเมืองของเขานะครับเป็นเครื่องมือสำคัญบอกโอ้ฉันเนี่ยเจรจาอาเซียนได้ทุกอย่างจบ ยืนยันเลยหุ้นส่วนคอยดูนะงานนี้ไม่จบและจะบานปลายมากกว่าเดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำ อย่ามาย่ำ น้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จะอิ่มไม่รู้จะพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย
Let's get started.